ค่ะ สวัสดีนะคะ ค่ะ สวัสดีกับบรรยากาศตอนเช้าๆนะคะ อยู่ที่สวนของเฮานะคะ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศภายในสวนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นช่วงกลางเดือนพฤศจิกายนนะคะก็เริ่มเริ่มอากาศเริ่มเย็นลงนะคะ มื้อนี้เฮาก็จะพาไปเก็บพริกนะคะ พริกเฮาปลูกไว้ได้อายุได้ประมาณสองเดือนกว่าๆนะคะ เป็นพริกแดงจินดา จากคลิปก่อนๆนะคะ ที่ลงให้เบิ่งตอนปลูกตอนนี้เพิ่นก็เริ่มให้ผลผลิตแล้วนะคะ ก็ปลูกบ่หลายนะคะ ประมาณน่าจะสามร้อย สองสามร้อยต้นนะคะ ล็อกหนึ่งพอดี ปลูกไว้ตรงคูสระนะคะ ตรงนั้นจะเป็นสระ ตรงนี้จะเป็นสวนพริกของเรา เขียวๆนี่จะเป็นพริกทั้งเบิดนะคะ เพิ่นก็เริ่ม เริ่มงามนะคะ หน่วยใหญ่ เพราะว่าเพิ่นพ้อฝุ่นนะคะ เพิ่นก็เริ่มแดงแล้ว ตัวนี้จะเป็นหมาก หมากที่เพิ่นจะอยู่ อ่า อยู่อยู่กกกเพิ่นนะ เพิ่นที่เพิ่นเป็นก่อนนะคะ หมากแรกเพิ่นก็จะหน่วยใหญ่นะคะ ตัวนี้ต้นพันธุ์เพิ่นนี่เราจะซื้อมานะคะบ่ได้เพาะเอง เขาเจ้าจะมีเพาะขาย ก็ไปขอซื้อต่อกับเพิ่นนะคะ ต้นเพิ่นก็ประมาณเพียงเอวนะคะ เพราะว่าเพิ่นงาม เพิ่นล้มนำก็จะมีต้นที่เพิ่นล้มล้มลงไปนำนะคะ ก็ปลูก ปลูกเองก็เราก็มีความ อ่า มั่นใจมีความปลอดภัยในการกินนะคะ แล้วก็เราก็บ่ต้องเสียเงินซื้อเพิ่นนะคะ เพราะว่าคันเราปลูกไว้เรากินบ่เบิดเราก็สามารถตากแห้งไว้ได้นำนะคะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยนะคะ ต้นนี้ต้นเพิ่นล้มลงนะคะ เพราะว่าสองสามมื้อก่อนลมแรงนะคะ เราบ่ได้เอาเชือกมายึดรัดเพิ่นไว้นะคะ ต้นนี้แดงเต็มเลยนะคะ พริกกะเก็บง่าย เก็บง่ายนะคะ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยนะคะ บางคนหมากแรกเพิ่นก็จะบ่เอานะคะ เพิ่นจะเก็บถิ้ม เพราะว่าหมากแรกเพิ่นจะ เพิ่นจะเน่านะคะ เพิ่นจะเน่าหลาย แต่ว่าอยู่นี่ก็เพิ่นก็บ่เน่านะคะ จากที่เบิ่งเบิ่ง อาจจะด้วยที่เราบ่ได้ปลูกหลายนะคะ แล้วก็เราสามารถดูแลเพิ่นได้นะคะ อยู่นี่ก็จะปลูกอย่างละเล็กอย่างละหน่อยนะคะ ปลูกจะปลูกคละกันไป ที่นี่จะระบบน้ำจะเป็นโซลาร์เซลล์นะคะ จะใส่โซลาร์เซลล์แล้วก็จะวางท่อ หดสปริงเกอร์นะคะ สปริงเกอร์ รดเลยนะคะ พริกนี่ใส่ขี้ไก่นะคะ เพิ่นก็เลยงาม เพราะว่าเพิ่นจะมักขี้ไก่แห้งนะคะ ใส่ขี้ไก่ใส่ขี้งัวนะคะ นี่ต้นนี้มีแต่หน่วยใหญ่ๆนะคะ ต้นนี้เพิ่งเพิ่งเก็บนะคะเพิ่งเก็บต้นนี้เป็นรอบแรกเลยนะคะ พอดีเพิ่นเริ่มทยอยสุกนะคะ ห้องแต่เริ่มทยอยสุกกะเพิ่งได้เก็บเพิ่นนะคะ ค่ะตอนนี้กะเก็บได้เต็มกระตาแล้วนะคะ แต่ว่ากะจะยังเหลือ ยังเหลืออยู่ค่ะ เหลืออยู่น้อยหนึ่งนะคะ ที่เก็บ มีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยนะคะ รอบนี้ นี่ เต็มตะกร้า เต็มกระตาหน่อยเลย ค่ะมื้อนี้กะพามาเบิ่งเพียงส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะ